ตนอยู่ในภาคีต่างๆมีอุดรกุรุทวีปเป็นต้น รัฐเถตนอยู่ในโขงเขตเมืองไทยข้ามมีตนอยู่ในหมู่บ้านตะลุวนาคาหานี ตนอยู่ในพงไพ่ป่าไม้เคหะวัตถุมิเกเต ตนอยู่ในเฮือนสวรรค์และไหหน้าถูกแห่งพงมาตนสถิตอยู่บนภาคพื้นแผ่นดินมีแม่ธรณีเป็นเขาชลาทลาวิชามีตนอยู่ในแม่น้ำและฝั่งสมุทรยักษ์คันธปนาคาขออัญเชิญทั้งพระเวสสุวรรณผู้เป็นราชาของยักษ์คนท่านและพญานาคติทันตาสันติเกทั้งอยู่ไกลและอยู่ไกลได้ยินเสียงผู้ข้าเชิญแล้วขอจงได้เสด็จลงมา ให้พรแก่พ่อนาคน้อยทั้งหลายให้เขาผู้นั้นได้อยู่สุขสวัสดีเป็นสุขีตามต่อเท่าอายุเจ้าได้ห้อยปี ก็ข้าเถิด สาธุ พุทธังอายุวัฒนังเตจิวิตังยาวานิพานังสลานังกัจจามิ ธัมมังอายุวัฒนังเตจิวิตังยาวานิพานังสลานังกัจจามิ สังฆังอายุวัฒนังเตจิวิตังยาวานิพานังสลานังกัจจามิ ทุติยัมปีพุทธังอายุวัฒนังเตจิวิตังยาวานิพานังสลานังกัจจามิ ทุติยัมปีธัมมังอายุวัฒนังเตจิวิตังยาวานิพานังสลานังกัจจามิ ทุติยัมปีสังฆังอายุวัฒนังเตจิวิตังยาวานิพานังสลานังกัจจามิ ตติยัมปีพุทธังอายุวัฒนังเตจิวิตังยาวานิพานังสลานังกัจจามิตติยัมปีธัมมังอายุวัฒนังเตจิวิตังยาวานิพานังสลานังกัจจามิ ตติยัมปีสังฆังอายุวัฒนังเตจิวิตังยาวานิพานังสลานังกัจจามิ อาสีสีสิทธิกิจังสิทธิกลิยตถาคโตสิทธิเตโชจโยนิจังสิทธิโลภังสิภะพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสารพัดสิทธิภะวันตุเต องค์พุทธังธัมมังสังฆังนามณีบ่แม่นนามธรรมดาพญาแถนปาท่านมาแต่ปากฝ่าว่าให้เอามาหมดให้คนใจรู้ฝ่าให้ได้ดังคำมาคำปรารถนา กูจักสิทธิ์ใส่คนถือหวานกันหนากูจักสิทธิ์ใส่คนถือยาการกำกะหายกูจักสิทธิ์ใส่คนถือฝังมุนฝังห้อยกะหายกูจักสิทธิ์ใส่คนท้องเหลืองเป็นพยาธิกูจักสิทธิ์ใส่คนเป็นของขาดถึงกินกะหายกูจักสิทธิ์ใส่คนเห็นล่างฟันเฮากูจักสิทธิ์ใส่คนที่นกเขาห้องกูเขาขวานกะหายกูจักสิทธิ์ใส่คนเห็นงูอยู่ในบ้านกูจักสิทธิ์ใส่คนเปิดบ้านหนึ่งเขาสีแดงกะหายสัพพโลกระงับสัพพภัยระงับสัพพเคราะห์ระงับสัพพเข็ญระงับ อมพระพุทธังพุทธตังกูจักสิทธิ์ใส่ผู้แต่งงานผู้แต่งงานก็อายุยืนต่อกันเท่าเท่านี่ลูกเต่ารวบแต่ผู้ดีเป็นเศรษฐีมั่งมีบ่ให้กูจักสิทธิ์ใส่คนถูกก็เกิดเป็นคนร่ำรวยกูจักสิทธิ์ใส่ควายก็เป็นควายเขาแก่กูจักสิทธิ์ใส่ห่านข้าเกิดไม่แล้วก็จักมีเงินคำกูจักสิทธิ์ใส่ผู้นำก็จะเป็นรักไส้ของประเทศกูจักสิทธิ์ใส่นักเลงก็จะเป็นเมืองหลวงกูจักสิทธิ์ใส่พวกนักเรียนก็ได้เป็นดีบ่หน่อยกูจักสิทธิ์ใส่ข่อยกาข่อยหาของคำเตาเป็นได้กูจักสิทธิ์ใส่ข้าราชการผู้น้อยก็จะเกิดเป็นใหญ่เป็นโตกูจักสิทธิ์ใส่พระสังโฆและตัวน้อยก็จะเป็นพระยอดแก้วองค์อันแล้วด้วยบาทพระคาถา ว่าอุอักมุมะมุนมา มหามุนมั่งสวะโน สี สีเตติพระพรบวรแหวนวิเศษอาทินเลเตโช ชัยมังคลามหาสิริมังคเลกาตังเพอาคมคนบูหงกูแปงแล้วให้ลูกแล้วออกกินเมืองฤทธิเมืองถล่มแทนมือนี้แม่นมหาคุณผลแทนดาแทนแล้วให้ลูกแก้วกิ่งลงมาเป็นราชาสืบสร้างเมืองมิ่งกว้างหน้าพ่อวันของเป็นโชคใจลูกยอมลือชา ถ้าลงอนุภาพยิงเป็นเจ้าจอมมิ่งเมืองแม่นถ้าลงแทนทันนัดลำมือนี้คำคุณท่องพระญาจากทานลงทดชันลาดทุงมันนาเราแถมพรพาอีสวนลองแถมลูกปากนาไล่ลูกเสียที่ใช่เท่าสาสนัยประสาทฝนหาแก้วใจพองแผ่วบริสุทธิ์อุตตมะโชอุตตมะโยอุตตมะนิธิ อุตตมะนาทีอุตตมะสีพิพาทอินทราภาพองตี ยามทั้งนาลังขาดคูพร้อมกันอยู่สลอนอาทิตย์จรจันทฤกษ์อังคารถือมหาชัยพุทธหารไปเป็นโยกสุขเสาโยกเอกมงคล อันเป็นผลไหลประโยชน์อุตตมโชคแท้อีหลีมหิสีลิงลำโลกหายทุกโศกนานา อาภัยราชาขึ้นทะล่องแทนหายโอ้ยแมนวันดี กันหาชาลี เมื่อหอดขัวสถิตอยู่เย็นใจเท่าสีชนชัยผู้วันนานิมุนราชบุตรตาให้เป็นราชาดังเก่าเป็นเจ้าเราสองที่วันนี้เป็นวันดีที่ทั้งหาเจ้าฟ้าเราแทนคุณผมมาผุนฟองลาดพรแก้วอาจสิบประการวรสารตัวองอาจขึ้นสู่อาจเล่งโย วันนี้โพธิยันนอฟ้าเตชากาเสวยเมืองพระบุญเฮืองกลุ่มของภัยทศฉลาดใจตามธรรมจำนำสัตว์ให้พ้นวันนี้ดีลื่นล้นประมาณหาโนมานใจพองแผ่วนี้ละมิตรประสาทแก้วก่อแป้งเมืองนาของเฮืองทศชันลาเชียงเกืออาจขุนมินเงินยวงเสงเนาเนืองขับพังสะพังพองฝูงหมู่เสนาเทวดาลงมาเป็นบริวารแวดล้อมมาอยู่อ้อมทุกหมู่โยธาทั้งนาคานาคีกุฏนาทุกภาคของธรณีมีคลาสีสาวเท้าเสื้อทอนเท้าวรมีสวนบ่ล้มบ่ละลิทที่กาเอาแผ่นฟ้าที่ตั้งยานกุมภากันดานยมมาลาจาตุโลอาจองหลวงทั้งควงบนบุลมเจ้าฟ้าเตชะกากลัวสิ่งทั้งหลายจึงย้ายอย่างเป็นพระพรและควงจุ่มลงมากลุ่มฝูงคนให้หายกังวลและเดือดร้อนโพยพยากรภัยไฟทั้งภายในและภายนอกแดนดาวขอบคีรีพระฤาษีสิทธิเดชจบเทพพร้อมอาคมนิยมประสิทธิ์ประสาทพรแก้วอาจดวงดีมือนี้แม่นมือฉันวันนี้แม่นวันชอบประกอบด้วยลืองามยามดีเป็นสีสิทธิชัยมงคลดิเลกอเนกสวัสดีแท้ดีหลี บัดนี้ฝูงขาน้อยใจซื่นซอยยินสะอ่อนขอองค์อ่านด้วยพรให้แก่พ่อนาคผู้ที่ทะลงคุ้มคำมาขน้อยหากขอวอนคุณดานุสรณ์สามสิ่งคือรัตนไตรแก้วกิ่งดวงดีคุณประเสริฐศรีทุกแห่งทุกแรงลาสวงสวรรค์มาเสกสรรเป็นพระพรคืออายุวันนะสุขาภาลาอาโลกยาปฏิภาณอธิปติคุณสารสมบัติทุกเยืองขออนุภาพกระเดืองธรณีดังแสงสุรีส่องสว่างโลกหายทุกโศกสวัสดีชัยยตูภาวังชัยยมังคลังเป็นชัยมงคลอันเวียนยิ่งทวนทุกสิ่งบริบูรณ์นันเถิด สาธุ อาบัดนี้ ห้ามเว้าเด้อบัดเด้อห้ามแซว เดี๋ยวฮอดมองว่ามันเยอะขวัญเอ้ยเออเดี๋ยวขวัญนำกันเด้อ สี สี สุมังคลาสุภาสวัสดีอาติเลกะชัยยสี สวัสดีจงมีแก่ฝูงข้าทั้งหลายทางเทพานาคตเทวบุตรเทวดาอินพรหมยมราชผู้องอาจกล้าหาญจงได้บงการลงมาสู่ ลงมาอยู่ เป็นเศรษฐีชัยยะมงคลดันวิเศษมือนี้พระเกศเข้าสู่ราศี วันนี้เป็นวันดีสุดขนาดอินทราภาพร้อมจียางทั้งนาวังขาครัวพร้อมกันอยู่ซ่อนร้อนอาทิตย์จรจันทฤกษ์อังคารถือมหาชัยพุธพหัสไปเป็นโยกสุขเสาได้อมุตตโสพร้อมลักขณา อันนี้ตามตำราว่าได้ลือถือหน่วยว่าอุตตมราศี วันนี้เป็นวันดีอันประเสริฐถือว่าเลิศเป็นมงคล ปุนแปลงดีแต่งแล้วผ้าขวนแก้วอยู่มา มีทั้งเท่าพญาเสนาอามาตย์ทั้งนักปราชญ์มวลมามีลุงตาพ่อแม่มีเท่าแก่วงศา พร้อมกันมาไหลลังมาหบนังอยู่ซ้อนร้อนตาอ่อนซ้อนบุญหลายหลากก็พัดพาไปไกล มารวมใจชมซื่ นอยากบ้านอื่นมาหาจังได้ลาบิดามารดาออกบวชหวังไปสวดบำเพ็ญศีลดังพระอินทร์ถวายบาทพรหมราชย่อพานทำไว้ท่านพระศรีธาตุเข้าพระบาทออกไปบรรพชาอยู่ฟังน้ำอานุมาพ่อในฉันและมามิงลายอดแก้วปิงสิงพิมพาทั้งลาหุนออกบวชหวังผนวดเป็นคนดีเจ้ามีใจในธรรมอันล้ำเลิศก่อนสิได้มาเกิดจากท้องมารดา ได้เลี้ยงมาเป็นดังยากเลี้ยงลำบากทั่ววันคืน แม่ ทนฝืนนักหน่วงทองนอนเก้าเดือนเฮ็ดลองมองอยู่ในคันแสนลำพันหักหอลูกของพ่อดังดวงตา ออกจากท้องมารดาลูกเกิดมาเลิศแล้วได้ลูกแก้วแม่นผู้ชายฝูงตายายก็ชมเสิญย่อยกเยินเจ้าออกมา อยากก็มาเอาผ้าห่อผู้เป็นพ่อหักเลือไหลตากับยายเอาอาบน้ำทุกคำเศร้าให้กินนม แม่ นอนชมพ่อนอนกอดหอมแก้มฟอดย่ำไปมาหักดังตาลูกแก้ไทยเลี้ยงเจ้าใหญ่เป็นหนุ่มมาอยู่ใจข้าเพียนหอนสารดาใหญ่เป็นคนบ่ได้จนจัดยางบ่ได้ห่างไปไกล บ่ได้ไล่หนีจากแสนลำบากเหลือหลายลูกผู้ชายจังได้บวชในศาสนาเจ้าก็คิดถึงคุณบิดามารดาเป็นดังยิ่งจัดทุกสิ่งมาหาจังได้ลาพ่อแม่พ่อเฒ่าแก่วงวานได้จัดการพวกพี่น้องทั้งพวกพ้องมิตรสหายบางพอศรัทธาหลายได้เสื้อสาดมีทั้งบาทและจีวรตาอ่อนฟ้อนทั้งผ้าผ้าได้ไปอาบบริขารมาในงานบริโภคได้ทั้งจกถวยและขันที และจานดีอันคมกาอันลำคาบริขารสารทานบ่อึดอยากมีหลายหลากมารวมกันเพื่ออยากเห็นจอมพระธรรมยอดแก้วยังบ่แล้วพาอีกไกล จอมพระไทยสุดยอดท่านตลอดกองบุญหวังจะหนุนสู้ทรงอยากบ้านทงบ้านไกลและบ้านไกล มาโดยไว้บอกข่าวอยาก เก้ากองบุญหวังเอาคุณพระเจ้าลูกรอเอาบรรพชาหวังให้พ้นโทสาและอนุโทษละความโกรธและความหลงจังได้ลงกองบวชอุปชาจังได้สวดนิสัยตามธรรมเนียมอยู่ในโบสถ์ให้หายโทษที่จองจำทั้งเงินคำบอกจับใจเป็นหนี้ไทยตอนนี้บ่ให้มีจากยางของต่างๆตัดหนีบ่ให้มีจากสิ่งลาแก้วมิงพมมาจัน มารวมกันสุขสำราญหรือเดชขอให้พ้นจากทุกข์นาเจตอยู่สวัสดี จากตาโล ธรรมาอุทิธรรมทั้งสี่คืออายุวันนะสุขาภลาอาโลกาส่วนทั้งสี่ ปาฏิภาณส่วนหกอธิปไตยอันควรเจ็ดจงเสด็จมารักษา ว่า มาเยอะกวานเอ้ย คอยจักเชิญ เอาขวัญมาเอาคอยจักเต้าเอาขวัญนาคมาห้องว่า มาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญจะลงไปเล่นนาทีท้องเมืองนานั่งสนุนหนุ่มหน่อยสมสอดให้เต่ามา ขวัญจะไปเที่ยวเล่นชนนาทานนุดาขวัญจะไปเที่ยวเล่นกระแสน้ำไฟไกลขวัญจะไปเที่ยวเล่นยมมานาลอยลองขวัญจะไปเที่ยวห้องหวยหาสอนหมูสาวว่า มาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าเคยไปข้างทางไกลก่อแกงขวัญเจ้าไปแห่งห้องสมุทรกวงกวงนาทีขวัญเจ้าไปอยู่ลีน้ำลืมหินผาขวัญเจ้าไปชมกีมันจ่าลอยเล่นขวัญเจ้าไปบังกวงมาเด้ออย่าได้อยู่ อย่าได้ป่าแม่ไว้ทางที่เพิ่นพ้องว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าอย่าได้ไปเที่ยวเล่นให้ที่นอกเขตขวัญเจ้าอย่าได้ไปเดินประเทศเทียงทางไกล อย่าหลงไหลไปป่าขวัญเจ้าไปชมหมูลิงทางเขาหมู เขาและเสือสิงไว้กระดิ่งแลสร้างว่า มาเยอะหวานเอ้ย ให้เจ้าเข้ามาอยู่เข้ามาสู่ใจข้า ให้เจ้ามาเทียมตัวบวชให้มาเข้าพันหนวดเป็นสงฆ์ให้เจ้าลงมาอยู่มาสมสู่สังฆาปาติมายอดแก้วใจพ้องแผ่วเรือหลายย่างเดือนไหนเจ้าอยาได้ลวงให้เจ้าห่วงของธรรมให้เจ้านำของกูให้มาอยู่จำศีลให้มากินข้าวบาตรมานั่งอาดน้ำสงฆ์ให้มาลงในโบสถ์ละความโกรธและโทสาให้ได้เทศศาสนาสอนสั่งเป็นเจ้านางสมภารให้ได้เป็นอาจารย์นักบวชให้ได้สวดปฏิโมกขังให้เจ้าฟังในศาสตร์ให้ฉลาดเหลือคนว่า มาเยอะกวานเอ้ย จาตา โล ธรรมา วัฏทันทีอายุวันโนสุขังภาลังให้เจ้ามีอายุยืนยาววันหน้าขาวผิวพองผิวเจ้าของงามงอดคนสวรรค์ของผางามสง่าถือศีลให้ได้ยินเสียงเทพนมเกตเกษา ให้ลือซาในศาสนาของพระพุทธเจ้าให้นาคเจ้ามีเดชให้ชนะสูงมากให้ได้เป็นอาจารย์ผู้วิเศษละกิเลสหายหนีดังอินทาธิราชเจ้าพุ่มมินทางแดนดินโอยอ่อนหน่อยทุกท่านพร้อมสาธุการมาอวยพรสมซื่นให้เจ้ามีความรู้ลื่นสมภารไหวอาจารย์ทุกเมื่อเมื่อเมื่อแก้วเงินคำบูชาธรรมยาได้ขาดให้ฉลาดในพระวินัยจงสดใสเป็นแดงให้ถึงแก่นคำสอนคนสอนชมซื่นให้เจ้ามีความรู้ลื่นมนุษย์เทวา อย่าให้ข้าขัดข้องให้เจ้าท่องพระบาลีให้เจ้ามีหวังข้องศึกษาธุระอ่างสองประการเฮียนกรรมฐานในที่ด่วนครบสิ่งล้วนแปดเปิ้นสี่พันพระธรรมขันธ์ด้วยปัญญาเร็วพลังตัดซองสมองปองเร็วไว ศีลสดใสบ่ประมาทให้ฉลาดในศาสนา อย่าโศกาโศกเศร้าให้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าสืบพระศาสนาด้วยพระคาถาว่าชัยยตู ภาวังชัยยมังคลังเป็นชัยยมงคลอันเนื่องแน่นให้ได้ดังแทนแก้วเป็นเอกสังโฆ มียักโสเกียรติกองจบในห้องกรรมฐานมีอรหันต์เป็นเจ้ เข้าสู่ นิรพาน ก็ทาเถิด สาธุสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพโสถีภวันตุเต สาธุเอาก็ได้เลยก็ได้เลย